เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณเอ๋ยครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณเอ๋ยเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้ มันเป็นเรื่องในตอนที่เธอขับรถไปงานแต่งเพื่อนที่ต่างจังหวัด โดยที่ตัวคุณเอ๋ยเองเธอก็ขับรถไม่เก่ง แล้วก็ไม่ชินทางด้วย ซึ่งการเดินทางในครั้งนั้นครับ มันบีบบังคับให้คุณเอ๋ยได้เจอกับเรื่องราวบางอย่าง ที่เขาว่ากันว่ามันคือผี คุณเอ๋ยเกิดแล้วก็โตที่กรุงเทพนะครับคุณผู้ฟัง ซึ่งในสมัยที่เธอเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย คุณเอ๋ยก็มีเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันสี่คน รวมคุณเอ๋ยแล้วก็เป็นห้าคน เป็นเด็กต่างจังหวัดหมดเลยนะครับ เพื่อนๆที่สนิทในกลุ่มเนี่ย ทั้งกลุ่มมีคุณเอ๋ยเป็นคนกรุงเทพอยู่แค่คนเดียว และคุณเอ๋ยกับเพื่อนๆก็ช่วยกันเรียน ช่วยกันติวจนเรียนจบ แล้วก็สนิทกันมากๆ จนกระทั่งชีวิตของทุกคนก้าวเข้าสู่วัยทำงาน โดยที่ทั้งกลุ่มครับก็เหลือคุณเอ๋ยแค่คนเดียวอีกนั่นแหละที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ เพราะว่าเพื่อนของคุณเอ๋ยทั้งสี่คน ทุกคนเป็นลูกเจ้าของกิจการหมดเลย เป็นลูกเจ้าของร้านทองบ้าง ลูกเจ้าของปั๊มน้ำมันบ้าง เพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ พอเรียนจบ เพื่อนๆของคุณเอ๋ยทุกคนก็เลยต้องกลับบ้านเกิด กลับไปบริหารธุรกิจครอบครัวกันหมด เหลือแค่คุณเอ๋ยคนเดียวเนี่ยแหละที่ยังใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพ ทีนี้ไอ้จุดเริ่มต้นของเรื่องหลอนในวันนี้มันมีอยู่ว่า เพื่อนในกลุ่มของคุณเอ๋ยคนหนึ่งครับ เขาจะแต่งงานครับคุณผู้ฟัง แล้วเพื่อนคนนี้เขาดันเป็นลูกของนายกอบต.ของจังหวัดจังหวัดหนึ่งในภาคใต้ งานแต่งก็เลยจำเป็นจะต้องจัดที่พื้นที่บ้านตัวเอง ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าคุณพ่อแล้วก็เพื่อนของพ่อเนี่ยเป็นคนกว้างขวางในพื้นที่นั้นครับ หากจัดที่อื่นแขกเขาจะมางานไม่สะดวก และคุณเอ๋ยที่เป็นเพื่อนสนิทเจ้าสาวแน่นอนครับ คุณเอ๋ยก็จะต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวอยู่แล้วในวันนั้นใช่ไหม เพียงแต่ว่าในวันที่เพื่อนเขาแต่งงานเนี่ย คุณเอ๋ยเธอดันมีงานสำคัญที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ คืองานนี้ครับ คุณเอ๋ยจำเป็นจะต้องอยู่เคลียร์ให้เสร็จ ก่อนที่จะขับรถไปหาเพื่อนที่ภาคใต้ กลายเป็นว่าในวันก่อนวันแต่ง คุณเอ๋ยก็ต้องขับรถลงใต้คนเดียวหลังเลิกงาน ต้องหลังเลิกงานเท่านั้นนะครับ เพราะว่าต้องไปนอนค้างบ้านเจ้าสาวเนาะ แล้วก็แต่งหน้าในเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นเพื่อนเจ้าสาว จริงๆแล้วคุณเอ๋ยเองก็ไม่ได้อยากขับรถคนเดียวตอนกลางคืนหรอกนะครับ เพราะว่าตัวเธอก็ขับรถไม่เก่ง แล้วก็ไม่รู้ทางด้วย การเดินทางของคุณเอ๋ยในวันนั้น ตัวเธอก็เลยจำเป็นจะต้องพึ่งแผนที่ในมือถือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โดยในวันที่เดินทางครับ กว่าคุณเอ๋ยจะเลิกงานก็ หกโมงครึ่งเข้าไปแล้ว ดีหน่อยที่ตัวเธอเตรียมทุกอย่างใส่รถมาตั้งแต่เช้า พอเลิกงานปุ๊บ คุณเอ๋ยก็ขับรถจากบริษัท มุ่งตรงไปยังบ้านเพื่อนที่ภาคใต้ทันที ส่วนเส้นทางที่คุณเอ๋ยขับไปภาคใต้ตัวเธอก็จำได้เพียงแค่เธอวิ่งมาทางถนนพระรามสองแล้วก็ขับผ่านโรงงานน้ำปลาโรงงานใหญ่ที่หน้าโรงงานมีรูปขวดน้ำปลาตั้งโชว์อยู่แค่นั้นแหละครับที่คุณเอ๋ยเธอจำได้เพราะว่าหลังจากนั้นมันก็ขับรถตรงยาวโดยที่คุณเอ๋ยก็พยายามดูแผนที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเวลามันผ่านไปเป็นชั่วโมงคุณเอ๋ยก็ขับรถมาถึงจังหวัดบ้านเพื่อนตัวเอง แต่ด้วยความที่บ้านเพื่อนของคุณเอ๋ยเขาอยู่ตำบลที่มันค่อนข้างจะห่างจากตัวเมืองเยอะครับคุณผู้ฟังแถมเวลาในตอนนั้นมันก็มืดแล้วด้วยอีกทั้งสองข้างทางมันก็มีแต่สวนยางบ้างมีแต่ป่าบ้างไฟทางบนถนนมันก็ไม่ค่อยที่จะสว่างมากนักคือมันมีบ้างครับแต่ว่ามันก็มีไม่ตลอดทุกหลอดบางหลอดมันก็ขาดไปแล้วเนาะบางเสามันก็ใช้งานไม่ได้คุณเอ๋ยในตอนนั้นเธอก็เลยไม่ได้มีทางเลือกอะไรที่ดีไปกว่าการล็อกประตูรถแล้วก็ขับรถตามแผนที่ในมือถือไปเรื่อยๆจนกระทั่งคุณเอ๋ยขับรถมาถึงแยกแยกหนึ่งมันเป็นแยกซ้ายขวาคุณผู้ฟังที่ทั้งสองแยกเนี่ยมันไม่ใช่ทางหลวงแล้วนะฝั่งหนึ่งมันเป็นถนนลูกรังส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นถนนดินแดงโดยที่แผนที่ในมือถือตอนนั้นมันก็บอกให้คุณเอ๋ยเลี้ยวขวาไปแล้วก็มุ่งตรงไปเรื่อยๆแต่หลังจากนั้นเพียงแค่ไม่ถึงสิบนาทีแผนที่ที่คุณเอ๋ยกำลังมองอยู่มันก็เส้นทางขาดเพราะว่าอินเทอร์เน็ตใช้งานไม่ได้ เหมือนกับว่าสัญญาณมันไม่ดีเพราะว่าพอคุณเอ๋ยยิ่งขับรถบนถนนมันก็เหมือนกับว่ามันจะบีบบังคับให้คุณเอ๋ยเข้าป่าไปเรื่อยๆแล้วตัวเธอในตอนนั้นก็ไม่ได้มีทางเลือกเลยครับได้แต่ค่อยๆขับรถตรงไปแล้วก็หวังว่าหากขับพ้นตรงจุดนั้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็คงจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ เธอขับไปเรื่อยๆจนกระทั่งไฟหน้ารถของคุณเอ๋ยมันสาดส่องไปเห็นที่ข้างทางว่ามีคุณลุงคนหนึ่งกำลังนั่งยองๆนั่งยิ้มอยู่ท่ามกลางความมืด ในตอนที่คุณเอ๋ยส่องไฟไปเห็นลุงแกคุณเอ๋ยเองก็ตกใจมากนะครับเพราะว่าตัวเธอไม่คิดว่ามันจะมีใครที่ไหนมานั่งอยู่ท่ามกลางความมืดแบบนี้อีกทั้งลุงแกก็เหมือนกับว่าลุงแกจะเป็นคนสติไม่ดีเพราะว่าลุงแกใส่เสื้อเก่าๆขาดๆผมฟูๆตอนที่คุณเอ๋ยส่องไฟไปเจอลุงแกลุงแกก็หุบยิ้มแล้วก็ยืนขึ้นทันทีพร้อมกับหันหน้ามองมาทางรถคุณเอ๋ยมองแบบมองหน้านิ่งแล้วก็เอียงคอตามและคุณเอ๋ยเองที่กำลังกลัวเพราะว่าตัวเองขับรถหลงพอเจอลุงแกตัวคุณเอ๋ยก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่คุณเอ๋ยจึงค่อยๆเร่งเครื่องแล้วก็ขับรถผ่านลุงแกไปโดยที่ลุงแกก็เอียงคอมองตามรถคุณเอ๋ยมาเรื่อยๆจนกระทั่งคุณเอ๋ยขับรถพ้นจุดที่ลุงแกกำลังยืนอยู่คุณเอ๋ยจึงเร่งเครื่องต่อแต่ไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นคุณเอ๋ยก็ว่าอยู่ว่าทำไมตัวเองได้ยินเสียงเหมือนกับว่ามันมีอะไรแปลกๆที่ท้ายรถคุณเอ๋ยจึงเงยหน้าขึ้นไปมองกระจกมองหลังปรากฏว่าลุงคนเมื่อกี้นี้ที่คุณเอ๋ยเห็นแกนั่งยิ้มตอนนี้ลุงแกวิ่งตามรถมา ลุงแกวิ่งแบบวิ่งหน้าตาตื่นเลยนะคุณผู้ฟัง วิ่งสับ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 แทบจะเกาะติดรถคุณเอ๋ยอยู่แล้ว ซึ่งพอคุณเอ๋ยเห็นแบบนั้น ตัวเธอก็กรี๊ดดังลั่น รีบเหยียบคันเร่งจนจมแป้นหนีลุงแก และพอลุงแกลับสายตาไปที่ถนนด้านหน้าเนี่ยมันก็มีอะไรแปลกๆอีก เพราะว่าตลอดเส้นทางที่คุณเอ๋ยขับรถมา สองข้างทางมันมีแต่ป่าคุณผู้ฟัง ไม่มีบ้านคน ไม่มีไฟทาง ไม่มีอะไรที่สามารถบ่งบอกได้เลยว่าตรงนั้นมันมีมนุษย์อาศัยอยู่ และที่ช็อกที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คุณเอ๋ยขับรถต่อมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวเธอเห็นป้ายเก่าๆปักอยู่ข้างทาง เห็นมาแต่ไกลเลย แล้วไอ้ตอนที่เห็นนี่ก็คือชื่นใจแล้วนะ ว่าถ้าหากมีป้ายแบบนี้ แสดงว่าด้านหน้าเนี่ยมันต้องมีบ้านคนหรือไม่ก็มีอะไรสักอย่าง แต่ทันทีที่คุณเอ๋ยขับรถเข้าไปใกล้ๆป้ายป้ายนั้น ข้อความบนป้ายมันดันถูกเขียนเอาไว้ว่า กลับไป จะกลับได้ยังไงคุณผู้ฟังในเมื่อถนนที่คุณเอ๋ยขับรถมามันเป็นถนนเลนเดียว ไม่มีทางกลับรถ หักหัวรถก็ไม่ได้ คุณเอ๋ยเองที่จอดรถอ่านป้ายแล้วก็ตั้งสติอยู่แป๊บหนึ่ง ข้อความบนป้ายเนี่ยมันถูกเขียนเอาไว้ว่ากลับไป มันเป็นข้อความที่ถูกเขียนทับข้อความเดิม โดยข้อความเดิมบนป้ายมันก็เลือนรางจางหายไปหมดแล้ว อ่านได้เพียงบางคำเป็นคำว่าสำนักอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ และหลังจากนั้นไม่ถึงนาทีครับ พอคุณเอ๋ยมองไปที่กระจกมองหลัง ลุงคนเดิมเลย แกวิ่งตามมาอีกแล้ว ลุงแกวิ่งมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ทั้งๆที่คุณเอ๋ยเองก็คิดว่าตัวเองเนี่ยหนีลุงแกมาไกลแล้ว เพราะว่าลุงแกวิ่งด้วยเท้าเปล่า แต่ว่าคุณเอ๋ยขับรถยนต์หนี ในตอนนั้นตัวเธอก็ร้องไห้เลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงดี ได้แต่เร่งเครื่องต่อ ขับรถต่อไปเรื่อยๆ โดยที่พยายามทิ้งห่างลุงคนนั้นให้ได้ แล้วก็ได้แต่ภาวนาในใจว่าให้ตัวเองเจอทางออกจากถนนเส้นนี้โดยเร็วที่สุด คุณผู้ฟังตอนนั้นคุณเอ๋ยเธอบอกว่าเธอสิ้นหวังมากนะครับ ถอยหลังกลับก็กลับไม่ได้ ขับรถต่อก็ไม่รู้ว่าจะไปไหน หันหน้าไปมองแผนที่ในมือถือสัญญาณก็ไม่มี เงยหน้าไปมองกระจกมองหลัง ลุงคนเดิมก็วิ่งตามมาอีก และยิ่งคุณเอ๋ยขับรถเข้าไปในซอยลึกเท่าไหร่ ป้ายข้างทางมันก็มีถี่ขึ้นเรื่อยๆ และทุกป้ายมันก็จะเป็นป้ายรีไซเคิล เป็นป้ายเก่าที่ใช้แล้ว ถูกเอามาปักเอาไว้แล้วก็พ่นสีสเปรย์ทับ ด้วยคำว่ากลับไป ป้ายก็แล้ว สองป้ายก็แล้ว สามป้ายก็แล้ว ตลอดทางเนี่ยมันมีแต่ป้ายถูกปักเอาไว้แล้วก็เขียนข้อความคำเดียวกัน และจุดสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ พอคุณเอ๋ยขับรถมาสุดทาง มันดันมีบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่ตรงหน้า พร้อมกับแยกซ้ายขวาให้คุณเอ๋ยตัดสินใจอีก ในตอนนั้นตัวเธอก็ไม่รู้จะทำยังไงดี ไม่กล้าลงจากรถ ไม่รู้ด้วยว่าตัวเองต้องไปทางไหน ดีหน่อยครับ ที่บ้านหลังที่ว่านี้มันน่าจะมีคนอยู่นะ เพราะว่าคุณเอ๋ยเห็นว่าในบ้านมันถูกเปิดไฟทิ้งเอาไว้ดวงหนึ่ง และถึงตอนนั้นคุณเอ๋ยจะกลัว แต่ตัวเธอก็ไม่กล้าลงจากรถ คุณเอ๋ยแง้มกระจกครับ แล้วก็ตะโกนออกไปว่ามีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม และไม่นานนักที่กระจกด้านขวาฝั่งคนขับมันก็มีเสียงเคาะกระจกดังขึ้นคุณเอ๋ยหันหน้าไปมองปรากฏว่ามีคุณป้าคนหนึ่งเขาเดินมาเคาะกระจกแล้วก็ถามคุณเอ๋ยว่ามีอะไรเหรอหนูหนูขับรถเข้ามาในนี้ได้ยังไง คุณเอ๋ยเลยรีบตอบป้าแกกลับไปทันทีครับว่าตัวเองเนี่ยหลงแล้วก็ต้องการจะออกจากตรงนี้ทางออกจากที่นี่อยู่ที่ไหน ป้าคนนั้นแกยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบกลับมาว่าถ้าจะไปจากที่นี่ให้ขับรถเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยหนูก็จะได้ออกจากที่นี่ พอคุณเอ๋ยได้ยินคำตอบจากป้าแกแบบนั้นครับตัวเธอก็ขอบคุณป้าแกใหญ่บอกป้าแกไปว่าหนูเนี่ยกลัวมากเพราะว่ามีลุงคนนึงวิ่งตามรถมาตั้งแต่ปากซอยแล้ว ซึ่งป้าแกก็บอกว่าจริงเหรอลุงคนไหนเขาใช่คนหรือเปล่าเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีคนอยู่นะ ซึ่งคุณเอ๋ยก็พูดยังไม่ทันจบเลยพูดไปร้องไห้ไปโดยที่ป้าแกก็บอกว่ารีบไปเถอะไปทางขวานะแล้วก็เหยียบรถสุดแรงเลยอย่าเบรกหนีให้ได้นะหนู พอป้าแกพูดจบครับป้าแกก็เดินหายไปทางขวาซึ่งคุณเอ๋ยเองเธอก็มองไม่ทันนะครับแต่ถ้าให้เดาก็คือป้าแกน่าจะเดินเข้าบ้านไป และคุณเอ๋ยเองในตอนนั้นจากที่ตัวเธอกลัวลุงคนนั้นอยู่แล้วพอป้าแกเล่าแบบนี้ตัวเองยิ่งหลอนหนักเลย คุณเอ๋ยจึงรีบหักพวงมาลัยขวาแล้วก็เหยียบสุดแรงตามที่ป้าแกบอกแต่คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับตลอดระยะทางหลายร้อยเมตรตั้งแต่คุณเอ๋ยเลี้ยวขวามามันมีป้ายบอกทางตลอดเลยว่ากลับไปกลับไป และป้ายสุดท้ายในมุมมืดที่คุณเอ๋ยเห็นมันก็ถูกพ่นด้วยสเปรย์สีแดงอักษรในป้ายมันถูกเขียนเอาไว้ ว่าถ้าไม่อยากตายก็กลับไป คุณเอ๋ยเห็นว่าทางนั้นมันเป็นมุมมืดและต้นไม้ในป่าข้างทางเนี่ยมันก็ค่อยๆหายไปเรื่อยๆเหมือนกับว่าขับรถใกล้จะพ้นป่าแล้วครับคุณผู้ฟังพอเห็นแบบนั้นตัวเธอก็ดีใจเพราะว่าข้างทางมันดูโล่งขึ้นแต่จนท้ายที่สุดสิ่งที่คุณเอ๋ยเห็นรออยู่ที่ปลายทางทันทีที่ไฟสูงของหน้ารถสาดส่องไปเจอก็คือ ลุงคนนั้น ลุงแกยืนขวางถนนอยู่ด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉยในตอนนั้นคุณเอ๋ยเธอก็กรี๊ดดังลั่นในรถคนเดียวใจหนึ่งก็คิดว่าจะขับฝ่าไปเลยดีไหมอีกใจหนึ่งก็คือตัวเธอก็ไม่กล้าครับคุณผู้ฟังคุณเอ๋ยกลัวว่าจะชนลุงแกตายหรือว่าลุงแกไม่ใช่คนเพราะว่าป้าเมื่อกี้แกบอกว่าแถวนี้มันไม่มีคนอยู่ถ้าไม่มีคนอยู่ก็แสดงว่าลุงแกต้องไม่ใช่คนแน่นอนอีกทั้งพอคุณเอ๋ยยิ่งขับรถเข้าใกล้ลุงแกมากเท่าไหร่คุณเอ๋ยก็ยิ่งเห็นรายละเอียดบนใบหน้าของลุงแกชัดเจนเท่านั้นลุงแกแต่งตัวมอมแมมตาเหลืองอ๋อยแถมเนื้อตัวและใบหน้าของแกก็คล้ายกับมีรอยอะไรก็ไม่รู้บาดเต็มตัวไปหมดเลือดซิบเต็มหน้าเต็มตัวไปหมดเลย คุณเอ๋ยเร่งเครื่องรถเหยียบจนจมแป้นแต่จนท้ายที่สุดคุณเอ๋ยก็ต้องเบรกเบรกตรงหน้าลุงแกเพราะว่าคุณเอ๋ยไม่กล้าขับรถชนลุงแกจริงๆไม่ว่าลุงแกจะเป็นคนหรือว่าเป็นผี ในตอนนั้นคุณเอ๋ยนั่งก้มหน้าก้มตาหลับตาร้องไห้คนเดียวบนรถจนกระทั่งคุณเอ๋ยเห็นทุกอย่างรอบตัวมันเงียบไป ตัวเธอจึงค่อยๆลืมตาและเห็นว่าลุงคนนั้นเขามายืนรออยู่ที่ข้างกระจกฝั่งคนขับ ในตอนนั้นคุณเอ๋ยเองก็กรี๊ดดังลั่นเลยจนกระทั่งลุงแกตะโกนเข้ามาในรถว่าขับรถแบบนี้รอดมาได้ยังไงมึงอ่านป้ายบ้างไหมเนี่ย เท่านั้นแหละครับคุณเอ๋ยจึงค่อยๆลืมตาแล้วก็หันหน้ามองไปทางลุงแกสรุปแล้วก็คือลุงแกเป็นคนนะครับคุณผู้ฟังแต่ดูจากน้ำเสียงและการแต่งตัวคุณเอ๋ยเขาบอกว่าลุงแกน่าจะเป็นคนที่สติไม่ค่อยดีเป็นคนสติไม่ค่อยดีที่พอจะคุยรู้เรื่อง คุณเอ๋ยจึงแง้มกระจกลงเล็กน้อยเอาให้ลงนิดเดียวพอให้พอเสียงมันรอดออกไปได้คุณเอ๋ยบอกลุงแกไปว่าตัวเธอเนี่ยหลง ซึ่งลุงแกก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่ากูรู้แล้วกูเลยวิ่งตามมาบอกมึงเนี่ยไงแหกตาดูด้านหน้าบ้างสิ พอลุงแกพูดแบบนั้นครับคุณเอ๋ยก็เลยชะโงกหัวขึ้นไปดูที่หน้ารถปรากฏว่าที่ด้านหน้าของรถคุณเอ๋ยตรงสุดทางของเส้นถนนมันคือแม่น้ำครับคุณผู้ฟัง ถึงว่าทำไมสองข้างทางอยู่ๆจากที่มันมีแต่ป่าอยู่ๆด้านหน้ามันก็โล่งไปเลยสรุปแล้วก็คือตรงนั้นมันสุดทางพื้นดินด้านหน้าหากคุณเอ๋ยขับรถเร็วกว่านี้อีกหน่อยรถของคุณเอ๋ยจะพุ่งลงแม่น้ำแน่ ลุงแกถามว่าคุณเอ๋ยอ่านภาษาไทยไม่ออกหรือไงลุงแกอุตส่าห์ปักป้ายไว้ตลอดทางว่าให้กลับไปกลับไปขับรถเร็วแล้วยังจะฝ่าเข้ามาอีก คุณเอ๋ยจึงถามลุงแกไปว่าอยู่ๆวิ่งตามหลังรถมาแล้วทำไมมาโผล่ด้านหน้ารถได้ยังไง ลุงเป็นผีหรือเปล่า ลุงแกบอกว่าแกเห็นว่าวิ่งตามรถคุณเอ๋ยไม่ทันแน่เพราะว่าคุณเอ๋ยขับรถเร็วลุงแกก็เลยวิ่งลัดป่ามาดักหน้าโดนกิ่งไม้บาดแสบหน้าแสบตาไปหมด แล้วพอคุณเอ๋ยเริ่มตั้งสติได้ครับคุณเอ๋ยก็เลยถามลุงแกไปว่าถ้าจะออกจากที่นี่เนี่ยทำยังไงแล้วทำไมป้าผู้หญิงที่บ้านหลังนั้นตรงทางแยกเขาถึงบอกให้คุณเอ๋ยมาทางขวาซึ่งทางนี้มันเป็นทางตันลงแม่น้ำ ลุงแกบอกว่ามันไม่มีป้าเปอร์อะไรทั้งนั้นแหละบ้านหลังนั้นตรงทางแยกมันเป็นบ้านร้างป่าแถวนี้มันเป็นสุสานเก่าผีมันจะเอาคุณเอ๋ยมาอยู่แทนที่มันละสิมันก็เลยหลอกให้คุณเอ๋ยไปตาย ตอนที่คุณเอ๋ยได้ยินสิ่งที่ลุงแกพูดตัวเธอก็น่าเสียเลยลุงแกตะคอกกลับมาว่าให้ถอยรถย้อนกลับไปทางเดิมซะขับออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอทางที่เข้ามาตอนเจอลุงแกตอนแรกแล้วก็ขับตรงต่อไปห้ามเลี้ยวเลยเดี๋ยวก็จะเจอถนนเอง พอลุงแกพูดจบคุณเอ๋ยก็รีบถอยรถออกมาเลยครับลืมถามลุงแกเลยว่าลุงแกมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงในเมื่อแถวนี้มันไม่มีบ้านคน แล้วลุงมาใช้ชีวิตอยู่ในป่ามืดๆคนเดียวได้ยังไง แล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ตอนที่คุณเอ๋ยขับรถย้อนออกมาจนถึงทางแยกของบ้านหลังนั้นที่เจอป้าผู้หญิงบอกทางมั่ว บ้านหลังนั้นจากที่คุณเอ๋ยเห็นว่าเป็นบ้านคนเปิดไฟอยู่ในตอนแรก แต่ตอนนี้ที่คุณเอ๋ยถอยรถกลับมาเห็น มันดันกลับกลายเป็นบ้านไม้เก่าๆ เป็นบ้านร้างที่ไม่น่าจะมีคนอยู่อย่างที่ลุงแกบอกจริงๆ คุณเอ๋ยขับรถย้อนแล้วย้อนอีก จนกระทั่งออกมาสู่ถนนด้านนอก ตรงจุดที่คุณเอ๋ยเจอลุงแกนั่งยิ้มอยู่คนเดียวนั่นแหละ พอถึงตรงนั้นครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันก็ถึงกลับมาใช้ได้อีกครั้ง แล้วมันก็แปลกนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าพอเน็ตใช้ได้ แผนที่ในมือถือมันดันบอกให้คุณเอ๋ยกลับรถ ทั้งๆที่ตอนแรกแผนที่แอปนี้เนี่ยแหละ มันเป็นคนนำให้คุณเอ๋ยเข้ามาในถนนเส้นนี้เอง ท้ายที่สุดกว่าคุณเอ๋ยจะไปถึงบ้านงานในวันนั้นก็เกือบตีหนึ่ง ไปถึงก็นอนได้แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องตื่นขึ้นมาแต่งหน้าแล้ว แล้วดีหน่อยครับที่ขากลับคุณเอ๋ยมีเพื่อนติดรถกลับมากรุงเทพด้วย ตัวเธอก็เลยมีคนช่วยดูแผนที่ แล้วก็กลับบ้านอย่างปลอดภัย และหลังจากนั้นครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเอ๋ยไม่กล้าขับรถออกต่างจังหวัดลำพังอีกเป็นปีเลย จนกระทั่งตัวเธอขับรถคล่อง คุณเอ๋ยถึงออกเที่ยวอีกครั้งด้วยความมั่นใจ ผมมองอย่างนี้นะคุณผู้ฟังเรื่องราวนี้ของคุณเอ๋ย จริงๆแล้วในบางพื้นที่ครับที่มันอับสัญญาณจริงๆแผนที่มันก็จะใช้ไม่ได้นั่นแหละ และผมก็เข้าใจคนที่เพิ่งหัดขับรถ หรือไม่ก็ขับรถใหม่ขับรถไม่แข็ง คือคนที่ขับรถใหม่เขาจะตัดสินใจค่อนข้างยากครับคุณผู้ฟังไม่รู้ว่าจะถอยกลับยังไงดี หรือว่าจะไปตามทาง ไม่มีคนบอกทางนี่ตัดสินใจยากจริงๆนะ การที่ไปเจอคุณลุงแบบนั้น ถ้าเกิดว่าลุงแกเป็นมนุษย์นะครับ ผมเข้าใจว่าลุงแกเป็นคนเนี่ยแหละ แต่คือสติลุงแกอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การเขียนป้ายบอกทางของแกมันก็เลยดูแปลกๆเนาะ แทนที่จะบอกว่าทางตัน หรือไม่ก็บอกว่าด้านหน้าอันตรายมีแม่น้ำ ลุงแกดันสื่อสารได้ด้วยแค่ภาษาง่ายๆ อย่างเช่นคำว่ากลับไป หรือไม่ก็ย้อนกลับ อันนั้นคือสุดความสามารถที่แกจะสื่อสารได้แล้วครับ เพราะว่าสติแกไม่ค่อยสมประกอบ ลุงแกเลยเขียนได้เพียงแค่คำว่ากลับไป อันนี้ยังถือว่าลุงแกยังมีเมตตานะ หมายความว่าลุงแกก็พยายามจะช่วยแหละ แต่การสื่อสารแล้วก็คำพูดคำจาของลุงแกมันคงจะไม่ใช่ภาษาทางการ หรือว่าเป็นภาษาดอกไม้ทั่วไป ลุงแกลงทุนวิ่งฝ่าป่าไปดักข้างหน้าเลยนะคุณผู้ฟัง คิดดูว่าลุงแกลงทุนแค่ไหน คือตรงจุดนั้นเนี่ยเห็นคุณเอ๋ยบอกว่ามันน่าจะเคยมีเหตุนั่นแหละครับ มีประสบการณ์ที่มันแบบคนขับรถไม่รู้แล้วก็ตกน้ำไป มันเหมือนกับว่าตรงสุดทางตรงนั้นเนี่ยคุณผู้ฟังคิดสภาพมันจะเหมือนเป็นว่าเขื่อนกั้นน้ำหรือว่าเขื่อนระบายน้ำประตูระบายน้ำครับ ไอ้เส้นทางที่ฝ่าเข้าไปตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางที่เกิดใหม่โดยเส้นทางของรถ มันก็เลยเป็นทางที่เกิดขึ้นโดยล้อรถยนต์ มันไม่ใช่ทางดินแดงทางหินลูกรังอะไรตามที่คุณเอ๋ยเขาเข้าใจ คือคุณเอ๋ยเขาขับรถแบบมีประสบการณ์น้อยนั่นแหละครับคุณผู้ฟังเขาเลยอ่านเส้นทางไม่ออกว่าทางแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทางคนทำมันเป็นทางที่เกิดขึ้นโดยล้อรถยนต์อะไรทำนองนั้น แต่จนท้ายที่สุดเรื่องราวนี้คนที่น่าแบบแหมน่ากำหมัดที่สุดนะก็คือป้าถ้าบ้านหลังนั้นไม่ได้มีคนอยู่จริงๆครับคุณผู้ฟังแสดงว่าป้าผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นผีผีต้องการให้คุณเอ๋ยเกิดอุบัติเหตุเพื่อจุดประสงค์อะไรตรงนี้ผมเองก็ไม่รู้แหละว่าเขาต้องการตัวตายตัวแทนจริงๆหรือเปล่าเขาถึงตั้งใจจะบอกทางให้คุณเอ๋ยวิ่งตรงลงไปเกิดอุบัติเหตุแบบนั้นดีหน่อยนะครับที่ลุงแกมาช่วยทันถึงลุงแกจะพูดจาไม่ค่อยดีแต่อย่างน้อยที่สุดก็ลุงแกเนี่ยแหละที่ทำให้คุณเอ๋ยปลอดภัย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณเอ๋ยตัวคุณเองคิดว่าลุงแกเป็นคนแล้วก็คิดว่าป้าแกเป็นผีเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน แล้วคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วยแถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลยสำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับหนึ่งร้อยแปดเรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ